สมมติ สะบัดหน้าไปทางไหนเว้ยแถวที่สอง แถวแรกมึงจะไปสะบัดหน้าทำไมเรามองไอ้ตัวคอหน้าแถวขวามือ เหมือนไฟฟ้าช็อตเลยนะลงแขนลงสมมติ นิ่ง นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2
ไม่สะบัดหน้าเว้ย ตอนนี้มึงไอ้ไหนนับช้ากูตบปากแน่เลยตอนนี้ นับไปนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 11 2 3 4 5 6
อะไร